อ่าสวัสดีครับพวกจองโรงเรียนนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผม
ป้าวันบ้านหนองคู นำเสนอเพลงจากความอัดอั้นตันใจร้องอยู่ในไหมาตั้งนาน
นี่
โอ้ยว่าบาปไปหลาย
หมอลำคนไม่ครับ
ไปไปลองยังไม่หาย
เด็กตาดำๆดู
เด็กตา
ก่อนวุฒิมสาม มันมันคือสิ่งที่เป็นโลกของพึ่งเนาะ
มันกระมวลอยู่
นะครับ
พึ่งน้
นี่พอหัก
ก็ลอง
อย
โอ้
พอหักจากเชียงใหม่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ
ยจะไม่ให้คอยลองได้
จากเชียงใหม่ครับผม
เอาไง
เอฟซีเชียงใหม่
ซ้อมไป
ก็เคยเจอกันที่งานแล้วครับผมตะวัน
ยัง
หอม
วันที่สิบสองนะครับแกมา
หอมดอกลำดวน
หอม
หอมดอกผักกระแยงบอก
หอม
หอม นี่แต่คอยซับผมแล้วกับมันถอดเลยนี่
แรงนักร้องเสียงสวรรค์วันหนองคู
อืม
ท่านจะได้ เป็นวาสนาหู
แม่
นะครับ
วาสนาหูอย่างเขาฟังจนเบื่อ
นักร้องเสียงสวรรค์
เขาฟังจนสั่งเลย
แสดงว่า ไปหมอลำนี่ร้องเพลงหลายมาเสียงเลยบ่มีนี่
แม่ ฝึกหลายผม ซ้อมเพลงดู
ร้องเพลงดูโพด
อืม
หอมดอก
ต้องให้มันแห้งเร็วไง
สวัสดีคุณย่าครับผม
ให้มันแห้งแล้วก็ยกไฟลง จะได้อร่อย
หอมดอก
นี่ครับผมกับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผม นี่เชอรี่มาคอยอีกแล้วน้องเอาไงอ่ะเนี่ย อืม ยังไม่ยิ้มเหรอ อืม ยังไม่ยิ้ม อืม เดี๋ยวนะเพราะว่าน้องกินเจ้ากินไปเยอะตั้งแต่น้องกินเจ้าเจียงเย็นทีนี้คนมากๆแป๊บกันนะ เจ้าเย็นเนาะ นอนคอยอยู่นี่แล้วนะนี่ลุงเดียบอยเขานอนคอยอยู่นี่นะ เดี๋ยวป้านางออกมาก่อนนะ ลุงเดียทำงานนะก็ใจนะ ไม่รู้ไปเล่นน้ำมาจากไหนกับเจียโดครับ ช่วงนี้ก็ตีกูกับเจียโดอยู่สองวันเนี่ย อืม
ลุงเดียไปรับลูกชายหรือยังลุงเดีย
ครับ
ไปแล้วบอก
เรียบร้อยแล้วครับ
มาแล้วบอก
มาแล้วครับ
คนไหน
หน้า YouTube ป้าป้านางอะครับผม
เลอ
อายไม่ค่อยออกมา
ลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย
เออไปไปมาหน่อยมาเจอรี่มา มามาเออให้กินกับเตี๋ยโดมามา เออเอา ก็รู้ตีแล้วครับว่าต้องให้ก็ตรงไหน อันนี้ก็ไม่ไหวไม่ว่าง มากันเออไปไปไป เออสักนิดสักน้อยก็ยังดีไป นี่ลุงเดีย แอบเอาไว้นี่ครับเพราะคนกับข้าวคนยังเพิ่งตำยังไม่ทันได้กินดีโอ้ย โอ้โหดูครับดิน อ่ะแป๊บแป๊บ นะเข้าใจนะ ต้องแบ่งครับ เอามาเสียมานี่มาเร็วมานี่เสีย เสียมาเร็วมา ไม่งั้นเสียก็ไม่ยอมครับ อืมเอา อืมต่างคนต่างไม่ยอมกัน เอาแบ่งกัน อืม เอาแบ่งกันนะครับ ก็พอดีข้างหน้ากับแม่ใหญ่เขา อำโพงอำเพลงอำไรกันเนาะ มวนมวนกันกับผม กับน้องอุ๋งอิงไรตื่นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ซ้อมลูกคอกับเปียปาร์ตี้กันนิดๆน้อยๆซ้อมลูกคอนะครับผม กระยันกับน้องอิงดูครับผม เป็นเด็กที่น่ารักกระยันมากๆนะครับผมนะอันนี้เสียงแม่ใหญ่นะครับผมทำอยู่ เสียงดีกันครับแม่ใหญ่ นี่จ้ามือนะครับนี่ป้านางว่าเดีย ลุงเดียแต่จะให้สามมื้อเลยเหรอว่าเออเอาเข้ามาแล้วครับ อย่างน้อยๆก็กินมือเตียงก็เป็นกินเป็นรองทองเล่นๆ ของว่างเดี๋ยวมือเย็นก่อยว่าง อดไม่ได้อีกกับผมก็มานอนคอย ถึงไอ้เท่านี้เราตามกันพอแล้วแบ่งกันคนครึ่ง นู่นนู่น นู่นก็ตรงนู้นก็ให้เขา จัดการกันไปครับ ดินนะครับดินอ่อนครับผมเพราะว่าทุกหนาอมน้ำทุกมันยุบลง ลึกเลยครับ เอาพ่อนะพ่อนะ พ่อพ่อไป เอา ไปไปพอแล้วไปไปบ้านไป เร็ว เร็วเร็วน้อง นะคนไม่ใช่ได้กับคนเยอะ นะ โดอย่าทำอะไรนะเจอรี่นะพอนะ เข้าใจไหมนะเจอรี่มันกลัวครับ หมดแล้วอืม อืมต้องความตัวให้ดูครับว่าหมดแล้ว กินนะดูพุงนะครับ ลั่งกลมคลิกแบนปั๊บกับผมกิน มันกินถูกรอบเซโดเขาไม่มีเวลาครับแต่ตอนนั้นลุงเดียลุงเดียให้จ่ากับเย็น แต่ทีนี้พอว่า พอเอกมาคนนู้นคนนี้มาคือเซโดเขารู้จักเป้กับผมเขานิดเป้กับทุกคน ใครมาก็ได้กินใครมาก็ได้กินไง เขาก็เลยย่ามกับผม นี่บาวิจารบอกครัว เอากับผมเดี๋ยวเดินไปดูลูกสาวเดี๋ยวนะครับ ดีๆเดี๋ยวข้างหน้ากัน แล้วก็เฮฮาปาร์ตี้กันไปนะครับผม พอดีกรองหมากับด้านหน้า ให้เขาเงงาปาร์ตี้กันไปห้ามเพลงห้ามไรนะครับผม ลูกเดียวกันเนี้ยจัดการพวกเด็กๆพวกสี่ก้านี่ครับ พวกน้องนี่แหละมาเร็วมา เออ มันร้อน รองเท้าเขานะครับน้องเอารองเท้าที่ไม่ได้จ่ายเลยนะครับผม เรือออกมานะ รองเท้าไม่ไหมนะครับผมเรือ ก็บางทีนะครับน้องไม่จ่ายไม่ได้นะครับน้องก็ เอาไปให้คนเดียวว่าเขาไม่มีนะครับ เนี่ยเหลือกมาได้ไล่กูเลย หรือบางทีก็เหลือกลับมาใส่ไม่ครับ ครับประมาณ บางทีใครมานะครับ เอฟ ซี ที่ว่านั่นๆนะครับมา เด็กๆเด็กๆได้มาแบบนี้ครับผม อ่าตีน้องก็ให้ไปนะครับผม หรือไม่บางทีก็ตัวเองไปเลือกไม่ ไปเลือกเอามาใส่ไม่นะครับ นี่ดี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 อยู่บ่ายมาเปลี่ยนวันนี้ ไม่ร้อน นะ แต่น้องไปเล่นไม่ได้นะ เข้าใจไหม น้องไปเล่นไม่ได้ ตรงนี้ไม่ร้อนนะครับดีดี เอออยู่นี่แหละคนหมากมั่วเนาะ ทีมปอหักครับ จัดแจง เตรียมตัวกันแล้วเหรอครับ หรือว่ารอจน
รอลูกรอลูกสาวใช่ออกไปพร้อมกันครับ
จนเช็ค sound อ๋อร้อนพี่นะร้อนอบอ้าว
ครับผมเดี๋ยวก็จะเช็คเออ
อืม
พวกน้ำพวกอะไรงี้ไงว่าเพราะรถเรา
อ๋อ
มาไม่ได้เช็คเลยขากลับกรุงเทพก็จะเช็คพอมืดเดี๋ยวมันจะเช็คไม่รู้ไง
อืม อืมอืมโอ้นี่
เช็คไว้เพื่อความปลอดภัย
ใช่ครับผมเดินทางไกลเป็นเรื่องธรรมดา
ไม่ไม่ใช่ว่าเราจะขับอย่างเดียวนะรถใหม่ก็จริง
อมไม่ได้ครับผม
ครับ ต้องดูหมดว่า
ต้องเช็คครับผม
น้ำอะไรมันแห้งไหมอะไร
ใช่ อีซูซูอักษรแดง ตัวนี้ไฮแลนเดอร์เหรอ สองจุดห้าเหรอพี่
ฮะ
สองห้าหรือสาม
หนึ่งจุดเก้า
โอ้หนึ่งจุดเก้าเหมือนกัน
อืม
อ๋อ
ตัวนี้ประหยัดน้ำมันปะ
หนึ่งจุดเก้าผมยอมรับนะเนี่ยผมก็ใช้อยู่ประหยัดน้ำมันนะ
เออ ใช่ครับ ต้องดูน้ำก่อนนะ
สำคัญพี่ไม่ได้ของวันนี้ขาดไม่ได้ เดินทางไกล ผมเช็คหมดอะ
เพราะว่ามืดๆมามันไม่เช็คไม่ได้นะ
อ่าใช่ครับผมมืดมา <laughs> แล้วถ้าเกิดว่าอุบิเหตุตอนมืดอีก
ใช่
<laughs> นั่นแหละนะอันตราย
น้ำ
ไม่ใช่อันตรายอะไรหรอกมันหาช่างยาก
เออ ไม่ใช่ไม่ว่าไม่ขับอย่างเดียวก็ไม่ได้
<laughs> ใช่ใช่ รถเดินทางไกลต้องทุกครั้ง เพื่อความไม่ประมาท โอ้น้ำมันยังใส่กิ๊กพี่ น้ำมันเครื่องของผมดำปีแล้ว
รถไอ้นี่ รถไม่ค่อยได้วิ่งเนี่ยมาวิ่งตอน
<laughs> อ๋อ
มาหาลูกสาวนี่แหละ
อืม
รถจะไหนจะห้าปีวิ่งได้แต่สี่หมื่นกว่าโล
สี่หมื่น
ยังไม่ถึงห้าหมื่นเลยนะสี่หมื่นกว่าโลเองนะเนี่ย
โอ้ แสดงว่าพี่ไม่ค่อยได้ใช้นะงั้น
ครับ
แต่กรุงเทพพี่นะเบื่อเนอะ
อืม
อ๋อ
ไม่มีมีสองคันไงใช้อีกคัน
อ๋อส่วนมากใช้อีกคันหนึ่งนะ
ครับ
เหงื่อแตกเหงื่อแตน บ่ธรรมดาได้ร้องเพลง ตัวน้อยๆอยู่หน้าเวทีแต่ว่าลูกสาวหลาล้านข่อยไหม
แม็กก็ไปแล้ว
อุ้ย
ทุกคันผมโดนเนี่ย
ไม่
ก่อนผม
ผมผมรักษาอยู่แต่ว่าคนอื่นเขาใช้เขาไม่รักษา
มันไม่เหมือนใช่ใช่ครับผม
ผมก็ผมก็เลย ผมก็เลยไม่เปลี่ยนเลยก็ใช้เลย แต่เปลี่ยนแต่ยางมาแล้วนะเปลี่ยนตอนปีใหม่อ่ะ หมื่นกว่าบาทอะยางเนี้ย
อืม
ดีโตนเนี่ย
ดิโตน
ใช่ หมื่นกว่าบาทอะ
สี่เส้นนะนะพี่
เปลี่ยน ใช่เปลี่ยน ก็ยางมันได้สี่ปีกว่าเนอะมันติดรถมาเราก็ต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนพี่ต้องต้องเปลี่ยน
ใช่
ผมเปลี่ยนปีที่แล้วแต่อันนี้ผมเปลี่ยนคอนซูเมก
ไม่อันนี้อันนี้มันก็ติดมาเปลี่ยนมาตั้งแต่ตอนออกรถนั่นแหละแม็กนะมาพร้อมรถ
อ๋อ อันนี้เป็นเป็นแม็กของอะไรพี่
ก็แม็กสิ่งธรรมดานี่แหละมั้งแม็กจีนนี่แหละ
อ๋อนี่ของ อ๋อนี่ของแม็ก
แล้วก็ให้เขาแต่งมาจากศูนย์เลย
ยางสำคัญพี่ไม่ได้ยาง
ใช่
ขี่รถ
ยางต้องสำคัญ
โอ้ร้อนยอมรับเลยมันร้อนแดดฝน เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมอย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะกับทีมหลังบ้านนะครับ นี่พอกันน่ารักกับผมมาแล้วก็ คอย มาแล้วก็เอาให้ถึงวินาทีสุดท้าย <laughs> นานๆเดินทางไกล
ทะเบียนรถลูกสาวเลยนะ
ใช่ครับพี่สลับข้างหน้าจะเป็นหกสามไง
อ่า
อันนี้สามหก
<laughs>
ครับผม
เสร็จแล้วใช่ไหมคะข้าวเที่ยง